เรื่องเล่าคนกินศพ ก่อนรับชมคลิปขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องเล่าจากความทรงจำในวัยเด็กของลุงออส ผู้ประกอบอาชีพทำไร่มันสำปะหลังแม้จะเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วกว่า 40 ปีแต่แกก็ยังจำทุกรายละเอียดของเหตุการณ์ในวันนั้นได้เป็นอย่างดี เรื่องราวทั้งหมดมีอยู่ว่าเด็กชายออสเขาเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวพ่อกับแม่ของออสเป็นครูในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคอีสานบ้านของเขาปลูกอยู่หลังโรงเรียนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากป่าช้าของหมู่บ้านมากนัก แม้ว่าต่อมาเขาจะเติบใหญ่และย้ายไปมีครอบครัวอยู่ที่หมู่บ้านอื่นแต่ก็ยังมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งออสไม่เคยลืม คืนหนึ่งเวลาราวๆ 4 ทุ่มซึ่งในชนบทสมัยก่อนนั้นถือว่าดึกมากแล้ว แต่คืนนั้นครอบครัวของออสยังไม่นอนพ่อกำลังเหลาตอกทำสุ่มไก่ส่วนแม่กำลังนั่งเย็บเสื้ออยู่ แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงหมาหอนดังขึ้นเมื่อมีตัวหนึ่งโกงคอหอนหมาตัวอื่นๆก็พากันหอนตามสอดรับกันเป็นทอดๆออสกระเถิบเข้ามานั่งใกล้ๆพ่อถึงแม้ตอนนั้นเขาจะอายุแค่10 ขวบแต่เขาก็รู้จักกลัวผีแล้วเหมือนกันก็ใครกันเล่าที่บอกว่าเวลาหมาหอนผีจะมา เวลาผ่านไปพักใหญ่เสียงหมาหอนก็เงียบออสถอนหายใจอย่างโล่งอกพลันก็มีเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมาในความมืดว่า ขอกินข้าวหน่อย เป็นเสียงแหบแห้งของหญิงแก่ดังขึ้นบริเวณใต้ถุนบ้าน ออสสะดุ้งขึ้นผวาเข้ากอดพ่อพอได้ยินแบบนั้นพ่อก็เดินถือตะเกียงเดินลงไปที่ใต้ถุนบ้านทันที โดยที่มีออสกับแม่เดินตามหลังอยู่ไม่ห่าง เมื่อลงมาใต้ถุนบ้านสิ่งที่ได้เห็นก็ทำเอาทั้ง3 คนถึงกับผงะเพราะภาพเบื้องหน้าปรากฏเป็นร่างของหญิงแก่คนหนึ่งตัวเล็กบางผอมแห้งเสียจนแทบจะเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเสื้อผ้าที่สวมใส่ขาดรุ่งริ่งกลิ่นสาบสางโชยเข้ามาประทะจมูกออสอย่างจังจนต้องเบือนหน้าหนี ใบหน้าของหญิงคนนั้นดูดุดันน่ากลัวดวงตาปูดโปนริมฝีปากห้อยย้อยดูแล้วชวนให้ขนลุก พอเห็นแบบนั้นแม่ก็เดินขึ้นไปบนบ้านเอาข้าวเหนียวกับปลาแห้งลงมาให้ยายแก่คนนั้นโดยไม่พูดอะไร หญิงชราคนนั้นพอรับข้าวจากมือแม่แล้วแกก็เดินดุ้มๆหายเข้าไปในความมืดโดยมีเสียงหมาหอนรับกันเป็นทอดๆพ่อกับแม่พากันเดินกลับขึ้นบ้านออดก็รีบวิ่งขึ้นตามไปด้วยทันทีด้วยความหวาดกลัว คืนนั้นออดฝันเห็นยายแก่แปลกหน้าทั้งคืนจนนอนผวา รุ่งเช้าตื่นขึ้นมาก็เห็นชาวบ้านจับกลุ่มคุยกันอยู่หน้าบ้าน ออดจึงเดินเข้าไปเฉียดใกล้ๆก็ได้ยินว่ามีเรื่องของหญิงแก่เมื่อคืนรวมอยู่ด้วย จับใจความได้ว่า หญิงแก่คนนั้นชื่อยายพุธ ตอนแกเป็นสาวๆแกคลอดลูกแล้วลูกตายส่วนผัวแกก็หนีไปอยู่กับสาวต่างหมู่บ้าน เคราะห์ซ้ำกรรมซัดยายพุธเสียใจมากจนกลายเป็นบ้าแล้วก็หายสาบสูญไปไม่มีใครได้พบเห็นแกอีกเลย จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้มีคนพบว่าแกย้อนกลับมาแต่คราวนี้ยายพุธอาศัยป่าช้าท้ายหมู่บ้านเป็นที่ซุกหัวนอน เรื่องราวของยายพุธที่ออสได้ยินได้ฟังมาก็เลือนหายไปจากห้วงความคิดในระยะเวลาไม่กี่วันต่อมาตามประสาเด็ก จนกระทั่งวันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่ออสจำไม่มีวันลืม ลุงหมานคนแก่ข้างบ้านของออสป่วยเป็นวัณโรคตาย ญาติพี่น้องได้นำเอาศพไปไว้ในป่าช้าเพื่อทำพิธีเผาตามประเพณี เมื่อเผาศพเสร็จแล้วชาวบ้านก็พากันกลับเนื่องจากเป็นเวลาเย็นมากแล้วก็ได้บังเอิญกับที่ออสและเพื่อนๆเข้าไปหาผลไม้ใกล้ๆป่าช้าคงเป็นเพราะเด็กสองคนเก็บผลไม้กันเพลินและเดินลึกเข้าไปจนถึงบริเวณที่เขาเผาศพ แล้วออสก็แทบสิ้นสติเมื่อเห็นภาพที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในโลกนี้ ยายพุธกำลังดึงแขนขาของศพซึ่งขณะนั้นผุพองและเกรียมจากไฟไหม้ไปแล้วบางส่วน แกเอามาใส่ปากเคี้ยวกินอย่างอร็ดอร่อย คราบน้ำเลือดน้ำหนองเปรอะเต็มปากกินไปก็หัวเราะไปดูเป็นที่สำราญบานใจ พอยายพุธเห็นว่าออสกับเพื่อนกำลังดูอยู่ แกก็จ้องเขม็งกลับมาด้วยสายตาที่ชวนให้ขนลุกขนพองและทำท่าลุกขึ้นเหมือนจะเดินมาหา ออสรีบคว้าแขนเพื่อนที่ยืนตะลึงอยู่ทั้งคู่รีบวิ่งกระเจิงเผ่นออกมาจากป่าช้าทันที เมื่อถึงบ้านออสรีบเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อบอกว่าแกทำอย่างนี้มาหลายครั้งแล้ว จนพักหลังๆเวลาเผาคนตายต้องมีคนเฝ้าศพให้ไหม้หมดเสียก่อน แต่กับศพลุงหมันพ่อก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าญาติญาติแกจะรีบไปไหนเผาผียังไม่เสร็จดีนักเลยก็พากันกลับแล้ว สุดท้ายก็ตามคาดยายพุธก็มานั่งกินศพอีก ออสฟังแล้วห่อไหล่ด้วยความกลัว ขนลุกขนพองปนขยะแขยง และนับตั้งแต่นั้นมาเด็กชายออสก็ไม่เคยก้าวย่างเข้าไปเฉียดป่าช้าอีกเลย จนถึงทุกวันนี้ เมื่อมีใครถามลุงออสว่าเคยเจอสิ่งที่เขาเรียกกันว่าผีหรือเปล่า แกก็จะตอบอย่างมั่นใจว่าเคยเจอ แต่ผีที่ลุงเจอนั้นเรียกว่าผีดิบที่นั่งกินศพอยู่ในป่าช้านั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตำนานหลอนคนกินศพ หากดูแล้วชอบใจก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ